เดี๋ยวรับของก่อน เซเว่น โอ้ <laughs> หอทูบีอยู่นี่ครับ โอ้ผมก็มองหาอยู่เอ๊ะไปไหน เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ โอ้ ค่าส่งเท่าไหร่นะ
180 บาท
180นะครับเจอโอ้นั่งนะ
ตรงนู้นเหรออยู่ตรงนู้นเหรอ
นี่ครับตึกอพาร์ตเมนต์ตรงนี้อยู่เนี่ย
อ๋อ ยืนบอกมันมาจอดตรงนี้มองหาบอก
ครับ ผมก็เอ๊ะเขาบอก ตรงไหนวะ โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ โทรหาเจ้าของก่อน
โอเคไหม
โอเคครับผม
แพงไหมเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่นะ 4,420 ที่คุยกันไว้นะฮะ
โอ้ เราจะเปลี่ยนให้ลูกชายตัวมันแพงขนาดนี้เลยเหรอฮะจอ
แพงกว่านี้ก็มีครับ
โอ้นึกว่า ถูก นึกว่าพันสองพัน ลูกชายมันบ่นอยากได้การ์ดจอใหม่
อ๋อ สายเล่นเกม
อ่า เล่นเกมเรียนหนังสือของเรียนด้วย
ครับ
อันนี้ของเล่นเกมเหรอ
จริงๆมันก็ทำงานก็ได้เล่นเกมก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ 0982715592 โอเคเดี๋ยวโอนให้เขา แค่นี้แหละ